ทุกคน วันนี้ให้กำลังใจ คนสวยของเรา คนสวยและล่าสุด คอนเดี่ยวของน้องไงวันนี้เราต้องให้กำลังใจนาง แต่นางเอาอยู่อยู่แล้วนางเก่ง นางสุด นาง คืออะไรที่ปายทำอ่ะ ต้องยอมรับเลยว่า สุดยอดทุกอย่าง นางเก่ง แต่ก็ให้กำลังใจนาง นางก็แบบคงตื่นเต้นแหละ แล้วก็ไม่มีเพื่อนหรือ buddy เข้าไปด้วยไง มันก็จะมีแบบ เคยขึ้นด้วยกันอะไรด้วยกัน ถ้าข้างล่างหน้าเวทีไม่เล่นกับน้อง มันก็กร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กำลังใจน้องว่าวันนี้จะขนาดไหนว่าจะ ประมาณไหน แต่เชื่อเลยว่าสนุกแน่นอน แต่ยังไงส่วนตัวแล้วด้วย ship คู่ของบุ๋มอยู่แล้ว number one ของบุ๋มอยู่แล้ว บุ๋มก็ต้องคู่อ่ะ <laughs> เดี่ยวก็โอเค แต่คู่ ไปเดี่ยวมันดี แต่ไปคู่มันดีกว่า อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ได้อะไร กับใครไม่ได้ว่าใครหรืออะไรนะ ส่วนตัวค่ะ คู่ดีกว่า ส่วนตัว
เธอจะเป็นทีม spoil เราตลอดไปไม่ได้นะ อะ โอเคนะมั้ง ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปถึง ไอ้ช้าง อ่ะพอเถอะพอเถอะ เอาเถอะ พอเถอะเดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำแล้ว1 ทุ่มเราจะต้องมาเจอกันที่นี่ครับผม ใช่ไหม ฮะ เอาเราขึ้น1 ทุ่มไง อย่าลืมนะโว้ โว้ อ๋อใช่ไหมลืมแล้วโว้ โว้ ฮะ6:30ต้องอาบน้ำครับ เพราะว่าจะสายหรือจะ ดึกดื่นแค่ไหนเราต้องอาบน้ำก่อนนอนด้วย เราคือคนที่รักษาสุขอนามัยครับ อะ เธอก็ไปอาบน้ำด้วยนะ อาบตั้งแต่ตอนไหน เธอยังไม่อาบน้ำเลย อาบตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ มันก็ไม่นับแล้วป่ะมันต้องเป็นอาบตอนเย็นแล้ว อ๋อตี 1ไม่เน้นอาบน้ำเน้นฉีดน้ำหอมอย่างเดียว เดี๋ยวพบเจอกันครับผมกับพี่ๆวงเลสซี่ล็อกซี่แล้วก็น่าจะมีพี่แซมแบ็กมาด้วยแล้วก็ ต่อไปก็จะพบเจอกันกับป้ายปายโอริโอเต็มวงอย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ เฮ้ย แบทแมนอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมน โว้ โว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โอเคไหมลูก โอเคไหม เออโอเคไม่เป็นไร เอ้ามาเถอะมาเถอะ มาจากเวียดนามแล้วเหรอ
สวัสดีครับหน้าจอนะฮะเดี๋ยวรอฟังเสียงน้องนิดนึง นะครับ มันค้างไหมค้างอ๋อวันนี้ค้างครับเพราะว่าบอกไว้ก่อนว่าฝนมันตกระบบเน็ตที่ใช้ในเครือข่ายไม่ดีนะครับผมยังไม่ได้ลากระบบเน็ตของทางร้านเข้ามาสมทบแล้วก็ ระบบสำรองยังไม่ได้รันนะครับเดี๋ยวแก้ไขปัญหาให้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขปัญหาให้เนาะในกลุ่มปิดรับประกันนะครับว่าค้างหนักกว่านี้ครับ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวแก้ไขปัญหาให้ นะครับเพราะตอนนี้ลองยังไม่ได้เอาเน็ตของทางร้านเข้ามาผสมนะครับเดี๋ยวจะเช็คเน็ตให้เรื่อยๆนะครับ เนาะขออภัยด้วยอาจจะค้างนิดหนึ่งค้างทุกระบบครับใครไม่ค้างนี่คือแปลกมากนะฮะ ตอนเราทดสอบมาตั้งนานไม่ค้างแต่ว่าช่วงฝนตกเนี่ยจะค้างนิดนึงนะครับ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฝากด้วยนะครับ เนาะฝากด้วยนะครับฝากด้วยอ่ะ ตอนนี้ก็เน็ตตกอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะกระตุกกระตุกเป็นบางช่วงเนาะ ออกในกลุ่มทันไหมไม่ต้องออกครับเพราะว่าคุณจะต้องดูแบบค้างๆแบบนี้แหละฮะเพราะเรายังไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ตอง นะฮะ เรายังไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ต้องรีบนะฮะวันนี้เรามีจอด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับ ตองจับหน้าจอให้หน่อยดินะครับ หน้าจอหน้าจอ หน้าจอเห็นไหมฮะเรามีจอบนเวทีด้วยอ่านให้หน่อย นะครับปลายหน้าจอชอบแซวเนี่ยเห็นไหมหน้าจอชอบแซวโอเคจับปลายได้เลยฮะ ระวังนะฮะวันนี้มีหน้าจอด้วยแล้วก็แอด เป็นคน control หน้าจอเองนะฮะโดนแน่ๆพวกเราพวกหน้าจอทั้งหลายนะฮะ อะไรอีกเนี่ย ฟังเสียงหน่อย โอเคซาวบนเวทีไม่มีแล้วปิดก่อนนะฮะ ไม่ค้างขอบเพราะอยู่บ้านนอกอ๋อไม่ค้างเนาะ เน็ตวิ่งไม่สมบูรณ์ผมเช็คแล้วเน็ตวิ่งไม่ค่อยเสถียรเดี๋ยวผมเปลี่ยนระบบใหม่ให้แล้วก็มีระบบสำรองเนาะนะครับ มีหน้าจอด้วยเห็นไหมเห็นไหมมีหน้าจอด้วยนะครับ หน้าจอโดนฟ้องแน่นอนเห็นไหมมีคนฟ้องด้วยนะครับ ใครที่ชอบแซวเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปให้น้องอ่านนะครับ ว่าหน้าจอชอบแบบนี้นะฮะ ไม่ค้างครับอาจจะค้างบ้างนิดหน่อยเพราะเน็ตตกนะเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับไม่ต้องห่วงผมดูอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า บนเวทีมีจอแต่ว่าเป็นจอแอดเอามาเองนะครับเราจะไม่ปล่อยไลฟ์สดขึ้นเราจะเอาไว้แค่สื่อสารกับน้องๆนะครับเวลาหน้าจอพิมพ์อะไรมาเกินเลยอะไรเงี้ยเราก็จะฟ้องน้องแบบนี้นะครับเมนได้สบายครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกชื่อ Facebook แล้วก็คอมเมนต์ไปให้น้องอ่านน้องจะได้รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเพราะหน้าจอนะครับ <laughs> โอเค ฟังเสียงน้องๆไปก่อนเนาะ จังหวะไหนว่างฝากขนมให้น้องได้
พี่ปายครับ อันนี้ทีมหน้าจอเขาฝากมาให้พี่ปายแกะเลย
อ๋อให้ไปแกะด้วยขนมเหรอ
ขนม จากหน้าจอจากหน้าจอ
มันตัวพาไปตัดเหรอ มีความรักอาปากกา ลูกครับ คือปากกา อาปากกา ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีครับอาจารย์
แอดเป็นผู้นำเซลค่ะไม่น่าใช่ฮะ คุณยายเจี๊ยบเวลาคอมเมนต์อะไรดูนิดนึงนะฮะปลายหล่ออย่างเงี้ยพิมพ์ได้ครับ เดี๋ยวเราไปส่งน้องที่รถนะครับ แอดจะมีเซอร์ไพรส์ไหม ขอบคุณมากครับแอดที่อ้างใช้ชื่อหน้าจอ ไม่เรานึกถึงหน้าจอตลอดอันนี้เป็นของฝากจากหน้าจอไงนะครับฝากให้น้องปายนะครับจากทีมหน้าจอทุกคนเป็นขนมอัลปาก้าเนาะ เสียดายเราไม่ได้ชิมเดี๋ยวเราไปซื้อที่ร้านชิมเอานะครับน่าจะอร่อยแหละเป็นรูปอัลปาก้านะครับ หลายคนก็บอกว่าปายน่ารักคุณนวรัตน์บอกว่าปายน่ารักมาก มีใครอยู่ในรถไหมรถคันไหนครับ คุณติ๊กบอกว่าน้องปายน่ารักมากหลายคนรอเข้ากลุ่มเนาะโอเคนะครับ คิดถึงสุดหล่อโอเคอย่างนี้ได้นะครับพิมพ์อย่างนี้ได้นะฮะ เสียงแอดกบเสียงปายมาเลยเดี๋ยวผมไม่พูดแล้วให้ฟังเสียงปายแล้วกัน <laughs> โอเค
ว่าไงลูก ได้ไหม บอกได้นะมาหาหน้าเมื่อกี้คิดถึงนะบอกได้ไหมคิดถึงไหมบอกได้นะ ว่า คิดถึงนะ บอกไหมบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ คิดถึงนะ บอกได้ไหม เอาทำไมอ่ะ อายุยังไม่ถึงเหรอลูก ทำไมพี่ยาย่าไม่น้องก็ ตำรวจไม่ให้เข้า น้องเขาจะเข้าไปกินเบียร์ไม่ไหนเปล่าบ๊ายบาย
อยากกินเยอะๆนะ พี่ปายไม่กินแล้วใช่ไหม อะไรนะ